น้ำกระเพื่อมกระเพื่อมนี่กระเพื่อมย้อนหยังลมหรือว่าปลา
กระเพื่อมย้อนน้ำไหล บื้อโอ้ยเอ้า
อุ้ยเฮ้ยเฮ้ยปลานิลปลานิลพี่น้อง
ตกใจ ผมตกใจ พี่น้องโทษโทษโทษห้องแห้งบักคักเลย
เห็ดปลานิล โอ้เดี๋ยวหอดปลาปลาเป้า
ตกใจอย่างรุนแรงเลย
โอ้ยโอ้ยโอ้ยคนระวังเด้อ ก้าวผิดนี่ป่วยรวยลงน้ำเด้
พี่น้องตกใจไหม ไปใส่เบ็ดแล้ว
แม่นายาบ่ล่ะ
บ่แม่นก็ใส่ได้คือโอ้บ่เอิ้นไปยกสะดุ้งไปใส่เบ็ดมา ยกสะดุ้งกับซีดเบ็ด
ฮะ
ไม่หยังล่ะ
เปลี่ยนออกแล้ว
เข้าหลายคืออู้หลายกว่าเก่าอีกบ่นี่
โอ้พี่น้องบัดนี้
เป็นหยังพี่น้องคือเป็นจั่งซี้
ยังหลายกว่าเก่า
มันมีแต่ปลานั่นเด้นั่นน่ะ
ปลาขาวมุ่น
เออพี่น้องมีแต่ปลาขาวมนอ้อยต่อยเลย มึงสองสองบาทสามบาทวันสิพอ โอ้ หลังจากเก็บปลาเข้าของเข้าบ่ล่ะ ตัวใหญ่คือบ่เห็นโดดเลยล่ะฮะ ก็สิมีอยู่หั่นล่ะติ เย้ย อุ้ยปลาปลาเสี่ยมพี่น้องได้ฮอดปลาเสี่ยมน้อย แม่นบ่ปลาเสี่ยมหรือปลาหยังปลานางบ่
ใส่ปลาปีกไก่
นี่ บ่ปลาปีกไก่ พี่น้องข่าวจากภาค
มันเขาตกแตก
เออ แต่ว่ามีแต่ปลานั่นเนาะ ปลาขาวมนเนาะ
พี่น่ะเราได้บายเนาะ
ดีครับ ฮะ
พี่น่ะได้บายเนาะ
<laughs> บ่รู้เด้อ ครับพี่น้องคลิปนี้ก็มายกสะดุ้งอยู่อั่นศาลเจ้าปู่เนาะบ่ได้มาโดนแล้วเด้อพี่น้องน้ำลง ก็เลยลองมาเบิ่ง จักสิยกยาวหรือสิถ่ายเป็น ถ่ายแต่ตอนยกให้พี่น้องเบิ่งเดี๋ยวเบิ่งเบิ่งปลากันเด้อพี่น้องจักจั่งใด บ่ได้มาโดนแล้วครับศาลเจ้าปู่ อันเอาสะดุ้งมากะสองเส้นกับแปดศอกพี่น้องแต่ว่าเอามาสองอันเด้อีกอันนึงอิหยังฮะ
สองเส้นหกศอก
สองเส้นแปดศอกอีกอันนึงอ่ะสองเส้นหกศอกพี่น้องนี่เอามาเตรียมไว้เพราะว่าเทียบแบบว่าถ้าเทียบพื้นที่มันบ่พอนะพี่น้องนี่ขาน้อยเจ้าก็สิใส่ขาเดียวกันพุ่น มากับทีมงานก็ครับ
นี่ครับ
ตอนนี้ใส่สองเส้นแปดศอกอยู่เนาะพี่น้องเนาะโอเค ถ้ารุ่นไปนำกันครับพี่น้อง ป้าพี่น้องบาทแรก จมปูดเลยอ่ะ เป็นแต่มีปากกระแยงเนาะ <laughs> เป็นร่างสังหรณ์พี่น้อง ค่ายแน่อยู่ดอกมันอยู่ห้อง ว่ามันค่ายหยังเขาเจ้าอยู่บ่
บ่บ่มีดอก
อู้อู้อู้ อู้อู้อู้
อือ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 โอ้
อู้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 
พี่น้อง บาดนี้เอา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 
ปลาตองสุส่วนหลาย โอ้บ่แม่น อิหยังนั่น
เอาเอาเอาโอ้โอ้ยโอ้ย
ล่มล่มล่มเอาเอา
อืม
ตักกันเลยก็ได้ตัว
เอาเอาเอา พี่น้อง
ปลาตองตัวหนึ่งนอกนั้นก็เป็นปลาขาวมุน เอา ถ่ายยาวโลดเป็นหยังล่ะครับจั่งซี้ ลองบาทสองก่อนเนาะ
อืม
คันบาทสองเข้าคือจั่งซี้จั่งถ่ายยาวพี่น้อง บาทแรกเด้อครับนะ คือบ่ปล่อยปลาตองแหน่มีปลาตองตัวหนึ่งเด้น่ะ
เดี๋ยวปล่อยมันอยู่น้ำไหลอยู่ตัวนี้ว่ามันบ่ไหล
ได้อยู่บ่
ไหลอยู่เด้อ
มันเลยดูดเนาะ
อืม
นั่น
อืมไหลคือเก่าพี่น้อง
ก็เข้าอยู่คือเก่าอะพี่น้องถ่ายยาวเลยถ่ายยาวเลยพี่น้องแต่ว่าลมแต่ว่าคือบ่ค่อยลมปานใดแต่ว่าอันอันสะดุ้งมันคือติ่งคักแท้ลมก็คือยังบ่ค่อยมีอยู่เข้าอยู่จั่งซี้ก็เป็นตาถ่ายยาวอยู่เดะล่ะน้ำลงเร็วลงเร็วมาเร็วพี่น้อง
ลงเร็วค่ะคราวเดียวนี่
อืมก็คือจั่งตอนมานั่นล่ะตอนมามาคราวเดียวพอดีเลยเนาะหม้องที่เราขี่มาเนาะไอ้ยาเลาสิลงตอนเนาะไปใส่เบ็ดเลยเรา
แม่นไอ้ย่าบ่ล่ะ
บ่แม่นก็ใส่ได้คือกันโอ้บ่ไปยกสะดุ้งไปใส่เบ็ดมา ยกสะดุ้งกับซีดเบ็ด
อืม
แม่นหยังล่ะ
เปลี่ยนออกแล้ว
เข้าหลายคืออู้หลายกว่าเก่าอีกบัดนี้
โอ้พี่น้องบัดนี้
เป็นหยังพี่น้องคือเป็นจั่งซี้
ยังหลายกว่าเก่า
มันมีแต่ปลานั่นเดะนั่นน่ะ
ปลาขาวมุ่น
เอ้อพี่น้องมีแต่ข้าวมดอ้อยต้อยเลยมึงสองสองบาทสามบาทว่าสิได้พอโอ้อยากยกเด้
เดี๋ยวเดี๋ยวอีกบาทหนึ่งก็พักก่อนเด้อพี่น้องเอาปลาลงนี่ก่อน
ปลาลงของก่อนอืมสะดุ้งบ่ได้ตามงูจงโปงอยู่โอ้ถึงปลาหลายอีหลีเนาะปลาละถ้วยละถ้วยเข้าสู่บาท
ก็บ่ปานนั้นล่ะ
เอามันหลายอีหลีเดะเบิ่งบาดนี้
อืม
เอ้ยเบิ่งนี่เป็นหยัง
หลายคือเก่า
พี่น้องมันบ่มีบาดบ่ได้เดะเดี๋ยวนี้พู้นน่ะปลาขาวมนหลายหลายเนาะ
อืม เดี๋ยวเอาปลาเข้าของก่อนเด้อพี่น้อง
อ๋อโอเค
ปลาสิตาย
เอาลงไว้แช่ไว้สักก่อน เอาแน่นะครับมุ่น
บ่ได้เด้ น้ำมันไหล เอาพักซะก่อน
เอาลงบ่ได้บ่
เออน้ำมันไหล
โอเค ต่อพี่น้อง <laughs> หลังจากเก็บปลาเข้าของเข้าบ่ล่ะ ตัวใหญ่คือบ่เห็นโดดเลยล่ะฮะ ก็สิมีอยู่หั่นล่ะติ เย้ย อุ้ยปลาปลาเสี่ยมพี่น้องได้ฮอดปลาเสี่ยมน้อย แม่นบ่ปลาเสี่ยมหรือปลาหยังปลานางบ่
ใส่ปลาปีกไก่
นี่ บ่ปลาปีกไก่ พี่น้องข่าวจากภาค
มันข้าวตอกแตก
เออ แต่ว่ามีแต่ปลานั่นเนาะ ปลาขาวมนเนาะ
อืมแต่ปลาขาวม่วง
ปลาขาวมนซะส่วนหลายเด้พี่น้อง
อ๋อ ยอบ่หนักเด้อพี่น้องยกจั่งซี้หนักหนักเลย คนมันอยู่สูงกว่าสะดุ้ง
น้ำลงจั่งสิมีปลาโดบ่ส่วนมากน้ำมาเด้เนาะปลาโดเนาะ
นี่คือกัน
บ่ ปีใดที่เรายกปลาโดสีกสะดุ้งควักอยู่นี่ไหม
ก็อยู่นี่ล่ะ จักหน่อยมันก็มาสีกสะดุ้งเป็นหยัง อืม
อิหยังล่ะ
โดดแล้ว
สะดุ้งติง สะดุ้งติงอีกแล้ว ปื๊ดเอาอีกแล้วปลาโลดปลาโลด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 เฮ็ดจั่งใดถึงจะได้
ปลาโลดปลาโลด โอ้ตาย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 
ท่านปลาโลดตัวนี้บ่นี่ท่านปลาโลดตัวนี้บ่นี่พี่น้อง เอาจั่งใด
ตักเอาปลาซะก่อนเอาเออ
เดี๋ยวตาปลาก่อน ปลาโลดก็จั่งว่ากัน
แต่มันบ่หลุดก็จั่งว่า
หลุดก็ปล่อยมันไปโลด
โอ้ยลงก็ได้
เราปลาไปให้ยายเฮ็ดปลาแดกดีกว่า มันก็บ่ยอมไป <laughs> มันก็บ่ยอมไปพี่น้องมันอยากไปนำเราเห็นบ่พันกันลุมแล้ว
อืม หยังเนาะบาด
จับหัวลงไปจับหัวลงไปเอาให้ไปกันใหญ่บัดนี้นี่ มันก็สิพันขึ้นมาอีกคือเก่าล่ะมั้ง เห็นบ่
อืม
มันก็พันกันอีกคือเก่าพี่น้อง
ได้ละ
ปลดปลาโลดยากยาก มันพันลุมอุ่มลุมอุ่มไปเลย แสดงว่าทางล่างน้ำมันไหลดีนี่เนาะ
อืม
บ่คันมันบ่มีปลาโลดดอกแม่นบ่
น้ำไหล
อืม
อืมบ่แก่ปาน
เป็นหยังคือว่าซั้น
สีกเดิง
มันจั่งสิบ่ได้ปลาโลดบ่เป็นหยัง ใกล้สิได้ซื้อกล้องใหม่แล้วพี่น้องมันเป็นลางสังหรณ์ <laughs> ใกล้แล้วพี่น้องใกล้สิได้ซื้อกล้องใหม่แล้ว คันมันเกิ่งเดิงมันสิเข้าบ่ล่ะปลา
อืมว่ามันเกิงเด้อ
เห็นบ่ อือคันมันบ่แก่บ่พี่น้อง เดี๋ยวเก็บปลากันนะครับเอา
เก็บปลาก่อนพี่น้อง
อืมเอาสี่ห้าตัวก็เอา เอาถอดหมวกแล้วพี่น้องทีมงานแต่ก็อยู่ในโฮมวะไหวอยู่หรอก
หนหวยพี่น้อง
อยู่ในโฮมอยู่มันได้อยู่หรอก ถ้ามันแก่มันจะเข้าหลายเด้นั่นเด้นั่นเด้ไม่หยัง ไม่หยังพี่น้องไม่หยังอุ้ย
โอ้ยปลาบู
ปลาบูสองตัวสามสองตัวสองตัวบ่ฮอดสามตัว
แต่ว่าบ่เอาดอกตัวน้อย
เอาตัวใหญ่อยู่นั่น ปลาเข็งก็ได้แหม พี่น้องมันไม่หน่อยๆเด้ถ้ามันแก่ แล้วสิปล่อยแล้วสิปล่อยปลาบู ปล่อยปลาบูหน่อย พูดนะ สองบาทถ้วยพี่น้องเอาจวดๆ แก็บเขาดีเนาะ
อืมคันมันเปียกมันก็เข้าอยู่
อุ้ยสารจับปูมันขนาด ลงกว่านี้เขาก็ไปยกพุ่นแล้วเนาะหม่องปลาไผ่หม่องเก่าพุ่นเนาะ
อืม ข้างล่างพู้นล่ะ
อืม อาทิตย์หน้าก็โอ้ยมันสิอาทิตย์หน้าได้บ่เนาะ มื้ออื่นมื้อฮื้อก็ยกได้แล้วนี่คิดว่า
อาทิตย์หน้าก็พู้นแหล้วแห้งกอๆพู้นแหล้ว
อาทิตย์หน้านี่คือลงบักคักเลยล่ะ อืม อืม
อู้ย
อู้ย ไปเสียมพี่น้องเบื่อเนาะ
ปลาเสี่ยมปลาปีกไก่อีกแล้ว
เอาพี่น้องมันยกได้เหมือนมือได้จังซี่ อุ้ยปลากระแยงเอาอยู่บ่
บ่เอา สร้างมันเอามันไว้หั้นล่ะ
ปลากระแยงค่าสะดุ้งตกตอนอยู่พี่น้อง
มันหั้นล่ะ มันเอายาก
ปลากระแยงกับปลากระแยงน้อย แก็บบ่
อืม
อืมคันแก็บคันแก้วนี่มั่นใจได้ แต่คันบ่แก็บนี่ก็คือแบบ สามสี่ตัวพี่น้อง บ่ได้ยกให้พี่น้องเบิ่งโดนเลยเนาะสันตะปูเนาะ
โดนแล้ว
อืม นี่แหละครับพี่น้องศาลเจ้าปู่ มายามใดบ่เคยพลาด
พู้น
ปลาคอ เสียงปลาคอสวบจวบจวบอยู่พี่น้อง
ธรรมดาปลาดูมันมาแล้วเดะเนาะ ส่ำซุปีวะ
เอาคือบ่ค่อยเข้าอะ
มันก็บางแหน่ล่ะเนาะเรา
บ่แต่ก็บ่เห็นบางกว่านี้แสดงว่ามันบ่แก่หรือเปล่า
อะ ใส่ซะก่อน
เอาพี่น้องไปเทปลากันเด้อครับ
หักเอวก่อน
สองสามบาท อาญะเลย เห็นแต่ได้แต่ปลาน้อยเนาะปลาใหญ่บ่เข้าเที่ยปลาน้อยก็เอาแล้ววะแตกสวดๆอยู่
โอ้โลด
หือ ปลายังพุ่นออกไปแล้วพุ่นพี่น้อง เขาบ่เอา
โอ้ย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 โอ้
เขาบ่ อุ้ย
ยพี่น้อง
เขามุ่นล้วนๆเลย แนวอื่นมีบ่
คุณ ข้าวหนักขนาดเจ้า ปันเข่าตอกแตก
ข้าวมุนเจ้าข้าวนักขนาดหมดของข้าวมุนเจ้า มีปลาแนวอื่นบ่
บ่
ไปดู พี่น้องมันมีแต่ปลาขาวมุนน่ะ
แต่ว่าทาง แต่ว่าทางอื่นเขาเอิ้นจั่งใดก็บ่รู้
อุ้ยมันมีปลาไทยหน่อยอยู่
บ้านเราเอิ้นปลาขมง
ปลาขาวหน้ามีอยู่โอ้ยมีมีหลายอยู่พี่น้องโอเคโอเคมีแนวอื่นอยู่พี่น้อง ขาวมุนขาวหน้าอีไทยหน่อย ปลาบู
อืม
ปลารสมาหาลังเทียปลาเสี่ยมมาหาลังเทีย
น้ำกระเพื่อมกระเพื่อมกระเพื่อมญ้อนหยังลมรึว่าปลา
กระเพื่อมย้อนน้ำไหล บื้อโอ้ยเอ้า
อุ้ยเฮ้ยเฮ้ยปลานิลปลานิลพี่น้อง
ตกใจ ผมตกใจ พี่น้องโทษโทษโทษห้องแห้งบักคักเลย
เด็กปลานิล โอ้ยเดี๋ยวหอดปลาปลาเป้า
ตกใจอย่างรุนแรงเลย
ห่วยห่วยห่วยคนระวังเด้อ ก้าวผิดนี่ห่วยรวยลงน้ำเดะ
พี่น้องตกใจไหม บ่อย่ามาห่วงคนห่วงกล้องพี่ <laughs> เป็นห่วงกล้องมากเลยตอนนี้มันสิมีแววได้ซื้อใหม่ <laughs> พี่น้องผมจะได้ซื้อกล้องใหม่เด้อกล้องผมพังโอ้พี่น้องได้ไปนี่ อืมอุ้ยปลานิลรุ่นนี้โอเคเลยดิ พี่น้องได้ปลานิล เอาอีกจักบาทหนึ่งสิได้เมียนเด้อบัดนี้พี่น้อง หนักตึงแล้ว ยกคือเป็นตายกให้ยากแรงเนาะ
บ่ยกยากแล้วหนัก หนักคือหยัง
หนักว่าซั่นพี่น้อง หม้องยกมันบ่ค่อยคือจั่งใดบุ พู้นน่ะ อื้อเอา สิได้อันนั้นเด้อบัดนี้สิได้
อือ
แม่นหยังอะอีปิง ไข่ปิงเหรอหรืออิหยัง
บ้าบ่
มันติดตานำพ่อใหญ่อันนั้น พอไข่ปิงไข่ปิงเอาพี่น้องเทปลากันเลยครับ บรรยากาศเย็นสบาย ชิลมากเลย ทำเลก็ดี ชิลมากพี่น้อง สบายมาก หมดมือก็ยกกันเข้าดี แม่นรู้แล้ว ทีมงานหลังโกงพอดี
อืมเอวนี่แหล้วสิหัก
พูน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 
พู้นอู้พี่น้อง
พูนพี่น้องมันไม่น้อยๆได้ป่าอุ้ยคุยล่ามก็ได้เห็นมั้ยนั่นอุ
ไปล่ามก็ได้
้ ยนี่บาทเดียวแล้วเลยปากกาปาตองคุยล่ามขาวมนเข้านักขนาดเจ้าบุยบ่บ่เป็นเนี่ย
ข้างพุ่นบ่ไปลองบ่ได้ไปลองแต่ว่าร้อนเนาะมันแดดพี่น้อง
อืม
ข้างพุ่นข้างพุ่นก็สิสวดคือกันดอกข้างก็ได้
มื้อแลงธรรมสิทธิ์ปรากฏเป็นหยัง
อืมมันแลง
อืมเย้ย
มี บัดนี้
เย้ยนี่เด้ถามหาดีแล้วปรากฏมาแล้วพี่น้อง
อืมโอ้ยปรากฏ
ทั้งกดทั้งกระแยง เย้ยเย้ยเย้ย
พอพอสิซาวดอก
อ๋อหมดโหลดเนาะพี่น้องได้ปรากฏ เห็นว่ายังไงทองปะไงปรากฏปลาขยงเข้าดีเท่าปะแต่ว่าเสียพลังงานหลายยกคลิปนี้แล้วนี่ปวดหลังปวดเอวทันทีพี่น้อง โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ปลามันนั่นปลามันทันได้ใหญ่แหมพี่น้องน้ำมันไปมาเร็วแล้วก็ไปเร็วปลามันเลยบ่โตใหญ่ปานใดซุปีนี่ปลาถ้าน้ำท่วมปลามันจะโตใหญ่กว่านี้อันนี้ปลาตัวบ่ค่อยใหญ่
อือหือขาวมนล้วนๆขาวจากผากเลยพี่น้องปลาขาวมนไปไปเทบันเดอร์บัดได้บ่ตอนนั้นเอามาเอาปลาไปเทกันพี่น้อง พู้นเรือเขาเจ้ามาจากหาปลาเขาเจ้าสิได้หลายเดะจั่งซั้นเนาะ
อืม ก็คือสิซิว
ก็ยังว่าเลาชิลมากเลยเลาเมีบ พายเรือเลาเมีบ รึแม่นว่าเลาหมดเหี่ยหมดแรงมั้ง
เฮ็ดแต่จั่งซั้นก็มีแต่อ้ายจักรนั่นแหล้ว อ้ายจักรนี่ก็เชื่ออยู่ อุ๊ยตาย
เออเด้อ ปลาหยังอั่น
อืม พี่น้อง
เอ้ยปลากระแยงมาอีกแล้วปลากระแยงคือมาดีแท้แต่เก่าคือบ่ได้จักเที่ยอันนี้มาแล้วพี่น้องสองตัวนี่ปลากระแยงสองตัวเลยอะจั่งใดเนาะ
เดี๋ยวเด้อ
อีกตัวหนึ่งเด้
ไอ้คนแหม
ว่าอีกตัวหนึ่งไหม
ระวังแหน่ ย้านคนก้าวลงน้ำเดะพี่น้อง
บ่ได้ย้านคนเดะเป็นห่วงกล้องมากที่สุดเลยเดี๋ยวนี้เพราะว่ากล้องมันฮอดวาระแล้วพี่น้อง
อืม
อู้ตัวใหญ่นั่นน่ะเนาะ
อืม อยากกินปลาน้อยปลาข่อ
ปลาสูตรหรือปลาขอ
อืม ปลาข่อ ปลาสูก็เป็นหยัง ปลาสูมันสิตับตับ
เอามาหยังโอ้น้ำเรือตกใจหมดว่าน้ำมันกระเพื่อมแรงคักนะมาจากคลื่นเรือเพิ่น
อืม โอ้ย พู้นพัดไปพู้น บ่แก่ปานใดเดะพี่น้อง
บ่แกบมันก็บ่ค่อยเข้าอุ้ยสะดุ้งคือติง
อืม
ปลาบูมาอีกแล้วอุ้ย
ปลาบู่มาอีกแล้วอู้ย
ปลาตองปลาบูแต่ว่าบ่เอาทั้งสองเลยตัวน้อยพี่น้องเบิ่งอ้าวปลากระแยง
นั่นๆๆ อ๋อ อยู่ซื่อซื่อ
แยงปลากระแยงครับผู้หนึ่งกำลังสิตักปลาพู้นน่ะพี่น้องข้าวมุน
อืม
โอ้ยเท่เท่เท่จั่งสิบ่ไหวดอกพี่น้องปลากระแยงสองตัวอยู่ในหั้น
ไปที่ซะก่อน
อืมเอาต่อพี่น้องแต่ว่าสิเป็นช็อตสุดท้ายแล้วล่ะเพราะว่าสิได้ไปหมายใหม่กันอยู่ถ้ามีเวลามายกอีกเราไม่ยังไม่ยังนางงามเรนไฟโอ้
โอ้
เอาปลาตองขึ้นหลายแท้
ปลาตองสอง
เข้าสองตัวเลยบัดนี้ปลาตองพี่น้องสองตัวพู้นนะแต่บ่เอาเด้มันตัวน้อยแต่สิปล่อยใครอยู่พี่น้องบ่มีปลากระแยง
แม่มันคือบ่มาแหน่ปลาตองก็ได้
อย่ามาถอดสะดุ้งสิเป็นหน่อไม้พุ่นพี่น้องได้ปลาตองสองตัว แต่ว่าเป็นปลาตองน้อย ปลาตองหลายเนาะ ก็สิแม่นแม่มันล่ะมันแพร่อยู่นี่ ตัวที่มันบวยๆอยู่นะ
สิหลายเด้อ บ่อนมาอีกแล้ว บ่อนมาแล้วพี่น้อง
ป้อนก็เอาหั่นแหล้ว ดีเด้เนาะบ่มีปลาเสือโทงเนาะ เย้ ว่ามันบ่ได้เดะนี่ ขาวจากภาคมานี่
เอา
จม สะดุ้งจนจม
บ่แก่ปานใดนี่
บ่แก็บปลาก็บ่เข้าแล้ว
บ่มีปลาบักนาวให้ตื่นเต้นเลยเนาะ ปลาบักนาวพี่น้อง
สิทันมันอยู่บ่ยกจั่งมันอยู่จั่ง
เห็นบ่บ่แก็บขานี่ขึ้นก่อน
บ่มันบ่ทันมันเดะ
พี่น้อง
เอ้ามันคือเป็นจั่งซี้
ลุงบ่แก็บ
ขานี่คือครึ่งเหยิงมาแล้ว
ลุงบ่แก็บเนาะ
บ่แก็บก็ยังได้เสยอยู่เนาะ
เอ้า
อีกจักบาทหนึ่งเด้อพี่น้อง สิได้พากันย้ายแล้วเด้บัดนี้ เอาอีกจักบาทหนึ่ง แก็บอยู่บ่แถวนี้
จัก
เอา เอาลงคือสิบ่ฮู้จัก แก็บอยู่ดอกเขาหลายอยู่พุ่น พุ่นพี่น้อง
เฮ้ย พี่น้อง
เออทีมงานก็ปวดหลังป้าเฮาไปหม่องบ่ปวดหลังบัดนี้พี่น้อง
ทางไหนบ่ปวดหลัง
เออก็อีกจักบาทนึงก็แล้ว ว่าสิไปย้ายไม้ใหม่พู้น
ทางไหนบ่ปวดหลัง ปวดหลังเท่านั้นเลยแถวนี้ บ่มีหม้องตึก
ครับพี่น้อง คลิปนี้ก็พอได้อยู่เนาะพี่น้องเนาะเป็นแบบว่าพึ่งมาพร้อมละของปีนี้ หมายสันเจ้าปู่ ก็ขอบคุณหลายๆพี่น้องคนที่เบิ่งจนจบคนที่เข้ามาเบิ่งใหม่อย่าลืมกดติดตามนะครับ เดี๋ยวสิให้เบิ่งบัตรสุดท้ายเดี๋ยวทีมงานยกให้เบิ่ง สำหรับคลิปนี้ก็พอเท่านี้ก่อนพี่น้องขอบคุณหลายๆครับบ๊ายบาย เอาลุ้นนำกันพี่น้องได้บ่ได้ มันก็เข้าอยู่แล้วล่ะ แต่ว่าสิไปอั่นเบิ่งไม้ใหม่ให้ ไปยกไม้ใหม่พี่น้องเบิ่งโอ้ย
โอ้ หลายเด้
พี่น้องเบิ่งมันบ่แม่นน้อยๆเด้ขาวมูลน่ะ เปอร์เซ็นต์หลายๆนี่คือขาวมูลโอ้ยขับของ พู้นน่ะเสียงขับของพี่น้อง
บ่แม่นคาบของปักเป้า
พักผ่อนแล้วขับของ
<laughs> คาบของจั่งสิมีเสียง
โอ้ <laughs> บ่ผิดเห็นขับของนำเราว่างั้นก็เลยคิดว่าเป็นขับของ มันมีขับของแต่ว่ามีเสียงคือปักเป้าพี่น้องผู้ใดเบิ่งปักเป้าพุ่น เอาโอเคพี่น้อง พ้อกันคลิปต่อไปพี่น้อง